แล้วขอบคุณค่ะสวยมากๆเลยค่ะน้ำตกใช่ไหม
ใช่
<laughs> ซื้อไว้แล้วค่ะไปบวงสรวงมีอะไรให้ดูไหมคะมีค่ะ มีอะไรให้ดูนะคะ
เราจะร่วม สักการะบูชาแล้วก็บวงสรวงไปพร้อมๆกันนะครับ ใครที่ไม่ได้สะดวกมาร่วมกับน้องๆก็ บวงสรวงไปพร้อมผ่านออนไลน์ไปพร้อมกับพวกเรา
วัดศาลาลอยสวยมากเย็นสบายค่ะจุดนี้หนูไม่ได้มานานแล้วตรงนี้เคยพาลูกๆกับแม่ย่ามาถ่ายรูปนะ
ทีมงาน
แต่นานมากแล้วที่ไม่ได้มาอุ้ยมาวันนี้เรามีความรู้สึกว่ามันเย็นอ่ะ มันสบายอ่ะ
สวยมากครับ
มันน่าถ่ายรูปอ่ะ
อันนี้ก็ฝั่งนี้นะครับ ก็บริเวณก็สวยงามนะครับมีเป็นจุดเช็คอิน เนาะ แล้วที่สำคัญ
แต่เราจะมาบวงสรวงตอนค่ำนะคะทุกคนวัดจะปิด4 ทุ่มตอนแรกถามพี่ที่เขาขายของอยู่เขาบอกว่าปิด3 ทุ่มแต่เมื่อกี้ถามเจ้าหน้าที่แล้วเนาะ เขาบอกว่าให้มาตอน3 ทุ่มได้เพราะว่าวัดจะปิด4
ครับ
ทุ่ม
พี่ลั่นทมบอกว่าเย็นจนหนาวครับเย็นจนหนาวเลย
จริงเหรอ นั่นแหละใครที่จะมารอบวงสรวงก็ให้มาก่อนเลยนะคะตั้งแต่2 ทุ่ม หรือจะมาตั้งแต่เย็นมา
ก็ เย็นก็ได้
นั่งเล่นสบายดูค่ะ
ทันครับกลุ่มปิดทันจริงๆวันนี้ครับเป็นวันสุดท้ายของรอบแรกเนาะเราก็จะมีการปิดเพื่อจะเก็บกับคน
6 ทุ่มปิดจะเก็บให้เสร็จภายใน6 ชั่วโมงถึงเช้า
ใช่ครับตอนช่วงกลางคืนก็แอดมินก็จะพยายามเก็บกับคนที่ซื้อเข้ามาแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้เข้าอาจจะเป็นแบบว่า ซื้อให้กับ คุณพ่อคุณแม่แต่ว่ายังไม่ได้คุณพ่อคุณแม่ยังไม่ได้เข้ามานะครับเราก็จะมีการ ไปเก็บตรงนั้นแล้วก็เปิดอีกทีนะครับแต่ว่าพอหลังจากวันนี้ไปผมคาดการณ์ว่าน่าจะ ระบบน่าจะเยอะนะครับคนจะเข้ามาถ้าใครมาในช่วงนี้ก็จะเก็บภายในวันที่15ก่อนนะครับก็ ตอนนี้ยังทันครับแอดมินรออยู่นะครับแอดมินยังรออยู่ นะครับ พี่กิ๊กฝากหน่อยฝากไปเข้าไปที่ไหนนะครับ
ไปที่บ้านฟ้าสอนรักขีดเนตรชนกเพชรวิเชียรค่ะ พารา188 188
188เนาะ
ค่ะ
ครับ
ฝากให้ทุกคนเข้ามาเป็นกำลังใจกันนะคะใครที่มาไม่ได้นะกลุ่มปิดค่ะเข้ากลุ่มปิดเลยนะคะตอนนี้รับสมาชิกกลุ่มปิดไม่อั้นค่ะ รับกันเยอะเนาะ
อย่างน้อย
เสร็จจากคอนเสิร์ตแล้วก็มาลุย EP 4ด้วยกันค่ะรับรองว่าไม่ผิดหวังนะคะอยากจะอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมของ
ครับ คนโคราช
คนโคราชนะคะอนุรักษ์ไว้ค่ะอยากให้มาดูในเวอร์ชันที่เป็นลิเกเนาะ ออกมาดีแค่ไหนตอนนี้นะคะมาถึงบ้านเมื่อเช้านี้ น้องสั่งอะไรมาเยอะมากมาลงที่ร้านนะมันเป็นเกี่ยวกับอุปกรณ์แต่งตัวที่เขาจะแสดงในวันนั้น ประมาณ6-7 แพ็คอะตอนนี้ที่มาลงที่ร้านนะคะ ก็อยากให้ดูถึงความตั้งใจนะแม่หนูก็ยายนางนะนั่งเย็บชุดย่าโมให้น้องนะทุกคน
ว้าวเลยทีเดียว
ลุยเองเลยคุณยายนาง คุยเองเลยค่ะ
เมื่อคืนนี้มีคนบอกว่าเมื่อคืนนี้น้องน่ารักมาก
เสร็จแล้วชอบเนาะ
มาดูในมุมของอย่างตอนนี้ครับมีการ โปรโมทไปแล้วว่าศิลปินท่านใดรับบทไหนแล้วก็ยังจะมีการโปรโมทอย่างเงี้ยไปจนถึงวันก่อนจะถึงวันงานนะครับ
5 วันสุดท้าย
ใช่เราก็จะทยอยเปิดนะครับ ตัวของศิลปินนะครับว่ารับบทอะไรนะครับแล้ว
แล้วก็มีอันนี้ด้วย ทุกคน บอกวันนี้วันแรกเพราะว่าเพิ่งจะรับข่าวดีเมื่อเช้านี้
ว่า
ซิงเกิลน้องนะคะที่เปิดให้ดูเมื่อคืนนี้น่าจะทัน20นี้ด้วยถ้าเกิดทันนะทุกคนจะได้ฟังเพลงนี้ครั้งแรก
เต็มเต็ม
เต็ม